เออ อ่า ไม่พี่สะกิดบอกเลยครับพี่สะกิดบอกเลยครับผม ไปครับผมอ่ะ5 4 3 2อ่ะพร้อมเนาะ ครับอ่ะถามทางในส่วนของผู้กำกับผู้จัดก่อนครับผมวันนี้คือได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะยังไงครับของเรา วันนี้ได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วความพร้อม
ครับ ก็ถือว่าเรา ทำเต็มที่นะครับ ก็ วันนี้ถือว่าก็ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทุกคนที่ ได้มาร่วมงานกาล่าในวันนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้เราก็มีผู้สนับสนุนเยอะเลย แล้วก็มีน้องๆที่แบบ มันตื่นเต้นพอสมควรครับ ก็ถือว่าพร้อมมากๆแล้วแหละวันนี้ครับ ใช่
ประกาศให้เขาได้ทราบหน่อยว่าจริงๆของเราคือออกไปฉายทั่วโลกแล้วด้วยหลายๆประเทศครับผมกี่ประเทศยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ หลักๆเนี่ยมีประมาณ 27 ประเทศนะครับที่เราจะพร้อมฉายนะครับ แล้วก็ ฉายต่อจากเร็วเราเร็วๆนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ประเทศใกล้ๆเราเนี่ยก็จะเริ่มทยอยฉายตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงอาจจะถึงประมาณสักช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆกว่า 27 ประเทศนะครับ ก็กำลังดีลอยู่นะครับ
ครับผมอ่ะถามสองนักแสดงหลักบ้างจากฟรีนเบคลูก
ค่ะ
มันหายเหนื่อยเลยมะพอแบบลุยกันมาอย่างหนักมากวันนี้ได้ฉายให้ได้ชมกันแล้ววันที่4กรกฎาคม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย
เหนื่อยแต่ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าในที่สุดก็จะได้แบบได้เห็นผลงานเต็มๆสักทีใช่ค่ะ
ใช่ เป็นโปรเจกต์ที่ถ่ายตั้งแต่ธันวา
นานมากยาวมาก
ท้าทายมาก
แต่ไม่ใช่แต่ละฉากทุกฉาก ใช่ทุกฉากหนักหมดเลยค่ะ
อืม อืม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 
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเห็นว่าแบบแต่ละฉาก หนักมากเหมือนกันรู้สึกว่าทุกวันก็เจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกันสักวันเลย แต่ว่าก็ทำให้เติบโต เพราะว่าเราเจอปัญหาเราจะได้แก้ เราจะได้เรียนรู้ในอนาคตด้วยค่ะ ก็ตอนนี้มีแต่ความตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ดูแล้วแบบจะเป็นยังไงใช
แอบ่เห็นมี spoil ว่าแบบจะได้ชม พื้นที่สวยๆของประเทศไทยด้วย
โอ้เยอะมากค่ะหลายหลายที่ที่เราไปก็น่าจะเป็นที่ที่แบบแฟนๆน่าจะอยากไปตามใช่เพราะว่าในทุกๆ multiverse ที่เกิดขึ้นนะมันจะมีการเซตฉากแล้วก็ฉากบางซีนก็ไม่ต้องเซตเลยเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วใช่ค่ะ
สวยอยู่แล้วใช่
ก็ไปเที่ยวตามได้นะคะทุกคน
นี่
แฟนๆน่าจะรู้ว่าที่ไหนใช่
ไว้ภาพสวยมากค่ะ
หลายคนเซอร์ไพรส์พี่แอนครับผมพี่แอน
กับ
กับงานภาพยนตร์ไม่ได้ยังขนาดไหนแล้วครับผมที่แบบไม่ได้มาชิมงานภาพยนตร์
ก็ได้กลับมาเล่นแบบเต็มๆก็ได้เป็นแม่
ความว้าวของเรื่องนี้เลยที่คนจับตามองมากพี่แอน
รู้เหรอคะ
ถ้าสำหรับบทเรา
เป็นแม่บทนี้
<laughs> เออ ใช่
มีหลายรูปไง แม่มีหลาย multiverse เนี่ย
อืม
ก็สนุกดีค่ะเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นบทที่แปลกแล้วก็แหวกแนวมันมีหลากหลายอารมณ์
อืม
ในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม
คนดูก็สามารถที่จะแบบว่าอินไปกับเดาทางไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงนี่คือเสน่ห์ของเรื่องยูเรนัส
อุ้ยอันนี้ แอบ spoil นะ <laughs> อ่า อ่ะน้องเฟรนใช่ไหมคะยังไงบ้างครับของเรามันตื่นเต้นยังไงบ้างฮะ
ของเราไม่เราก็ว่าของเรามันตื่นเต้นแล้วนะมันต้องลุยแต่พอเราเจอของ
อืม
สองตัวละครหลักแล้วมันแบบ ของเขาน่าตื่นเต้นในทุกๆอย่างกว่าเราเยอะมากเลย
อืม อืม อืม
สงครามโลกเราว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันมาก
อืม ครับอย่างในส่วนของทางกระทรวงเองก็
ค่ะ
สนับสนุนเรื่อง Soft Power เรื่องนี้ด้วยเล็งเห็นอะไรถึงทำให้เราเข้ามาร่วมสนับสนุนฮะ
ค่ะก็จริงๆกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีโครงการสนับสนุนการสร้างภาพยนตร์ที่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็
อืม อืม
มีหลายๆส่วนที่สนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยนะคะเพราะภาพยนตร์จริงๆเป็นสื่อกลางที่จะนำเสนอทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ได้แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มี
อืมอืม อืม
นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ในหลายด้านอย่างเช่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่ตะกั่วป่าที่พังงาใช่
อา อืม
อ่า
อืม
ไหมคะแล้วก็มีเรื่องอาหารไทย
อ่า
อืม
ค่ะแล้วก็มีเรื่องการแต่งกายแฟชั่นที่เป็นบ้าบ่ายยาหยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะก็จะมีหลายๆเรื่องที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นไทย
อืม จริงๆเป็นอีกหนึ่งก้าวสำหรับการผลักดันเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทยให้เติบโตมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นหนังที่เป็นเรื่องอวกาศเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ลงทุน
ใช่
จำนวนมูลค่าที่ค่อนข้างสูงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของบุคลากรอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยที่มีความสามารถเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงถึงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะงั้นให้ฟรีนเบคฝากเลยลูกวันที่4กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์จ้ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากยูเรนัส2324 ด้วยนะคะ ก็ทุกคนเลยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดงทุกทีมเลย ทุกคนทุ่มเทแล้วก็ต้องตั้งใจกับผลงานยูเรนัส2324 มากๆเลยฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครนะคะ แล้วก็ลุ้นไปกับเราในทุกๆ multiverse ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันที่ 4 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
อืม
4 กรกฎาคม
ได้
4 กรกฎาคม
สี่ โอเค
หนูขอโทษค่ะพอดีหนูนอนน้อย
ไม่เป็นไรค่ะห้า
เอาใหม่นะคะ
ห้าสี่สามสองป่ะ
4 กรกฎาคมทุกคนในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้ขอบคุณครับอ่า เรียบร้อยเนาะ insert เนาะ insert แป๊บนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ชมภาพยนตร์
เดือนหน้า
เรามั่นใจด้วย
insert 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 นิดนึง insert เสร็จแล้วบอกนะ
เสิร์ต
ไม่เป็นไรนะคะ
อ่ะ ขยับแบบใกล้ๆอีกนิดนึงค่ะ
ครับ โอเคโอเคครับโอเคครับ
มันจะไม่มีตำนานไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เราคือตำนานเห็นไหมเพราะเราเป็นเรื่องแรกของภาพยนตร์ด้วย
เออ
เออ โอเค เรียบร้อยนะครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่ฟรีนพี่เบคอยู่ก่อน